ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็พบกับเราอีกแล้วเย้ ก็วันนี้นะคะเรานะคะจะมาแจก แจกครบ สองร้อยหกสิบ subscribe subscribe สองร้อยหกสิบ subscribe นะคะ ก็โอเคคือว่าเรานะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เพื่อนๆนะคะกด sub ให้เราเยอะขนาดนี้ คือตอนแรกนึกว่าแบบตัวเองจะทำได้แค่แบบ หลักสิบนะ แบบตอนแรกนึกว่าแบบได้ไม่ถึงร้อยด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะจะใกล้ครบสามร้อยแล้ว วันนี้นะคะจะมาแจกกันนะคะ ก็ของที่เราจะแจกนะคะเป็นของแท้และไม่แท้ค่ะ ก็ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของกันเลย ของที่เราจะแจกนะคะก็คือ รางวัลที่สองค่ะคือตาดา พีชไอบูมของก๊อฟนะคะ นี่ มีตำหนินะคะ ก็ถ้าใครรับตำหนิไม่ได้นะคะ ก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้ารับตำหนิไม่ได้จริงๆนะก็ต้อง ก็ไม่ต้องเล่นนะคะ <laughs> ก็แต่ว่า ตำหนิมันก็เยอะจริงๆนะคะ ก็ ถ้าเยอะถ้าตำหนิเยอะไปก็ต้องขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ นี่นะ แต่ถ้าเป็นเรานะคะ ของฟรีเราก็เอาหมดนะ <laughs> ก็โอเคนี่ นุ่ม slow นะคะ รางวัลที่สองนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะรางวัลที่หนึ่งนะคะก็คือ ตาดาเป็นอันนี้นะคะแจกจริงจริงๆนะคะแจกจริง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 นะคะโอเค ก็นี่นะคะนุ่ม slow มากเลย ที่นี้ก็มีตำหนิแล้วนะ ก็แบบประมาณนี้นะคะ แบบคือตำหนิคือตอนนี้อยู่ในรถนะ มีลายเส้นตรงนี้นะคะว่าลายลายนะ ก็ตรงโบ คืออันนี้ซื้อมาแพงนะคะซื้อมาแค่วันเดียวเองนะ แล้วคือเริ่มจะมามีตำหนิแล้วอะ แล้วมามีตำหนิแล้วก็แบบว่า อืมนั่นแหละนะ เราก็กะว่าจะไม่เล่นแล้วนะเพราะเรากลัวตำหนิมันขึ้นอีกดูดิอุ้ยปาดปาดปาด นี่นะก็คือเป็นตัวสกุชี่นะคะกลิ่นหอมนะคะเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้นะคะบอกไม่ถูกจะหอมมากชอบมาก แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจของมันนะคะ ลายๆนะ อันนี้นะคะก็เป็นรางวัลที่หนึ่งนะ ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกฎกติกากันเลยนะคะกฎกติกาของเรานะคะ ก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะกดไลค์คลิปนี้กดไลค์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 นะคะถ้ามีสองกดต้องขออภัยนะคะ ให้กดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กดอีกเจ็ดคลิปค่ะ ถ้าใครไม่กดไลค์นะคะ เรา ถ้าใครไม่กดไลค์นะคะ เราก็จะตัดสิทธิ์ออกนะคะ เพราะว่าเราเช็คได้นะคะ ข้อสองนะคะคือกด subscribe ให้ channel นี้กดเลย ตรงนี้ตรงนี้ กดเลยนะ ต่อไปนะคะคือข้อสามนะคะ ให้เพื่อนๆเมนว่า ข้อสามนะคะคือให้เพื่อนๆเมนนะคะ ทั้งหมดสี่ สี่อย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะที่จะให้เมนนะคะ ก็คือเขียนชื่อค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือให้เขียนคำถามที่อยากจะถามประมาณหนึ่งคำถามค่ะ ข้อสามนะคะที่อยากจะให้เมนนะคะก็คือให้เมน ไอ ดี ไลน์นะคะ ส่วนข้อสี่นะคะก็คือให้ เมนว่าอยากให้เราทำอะไรนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไรเนาะ ก็โอเคค่ะ ก็มีทั้งหมดสี่ สามอย่างนะคะที่เราให้ทำนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะทวนใหม่นะคะ ข้อหนึ่งนะคะคือให้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็อีกเจ็ดคลิป ข้อสองนะคะก็คือให้กด subscribe channel นี้ ข้อสามนะคะก็คือให้เม้นชื่อ ให้เม้นชื่อ ไอ ดี ไลน์คำถามที่อยากจะถามของเรา แล้วก็อ่า อยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ ก็ อันนี้เป็นรางวัลที่สองนะนุ่ม slow นะคะกลิ่นหอมพีชหอมมากนะ ก็เรานะคะจะประกาศผลกิจกรรมเมื่อครบ สองพัน subscribe นะคะ ก็คือถ้าครบ สองพัน เมื่อไหร่นะค แล้วก็จะจับฉลากนะคะ แล้วก็จะมาแจกกันอีกรอบนะคะ ถ้าครบ สองพัน subscribe จริงๆนะคะเรา นะคะ ก็จะ ค่ะถ้าครบ สองพัน subscribe จริงๆนะคะ เราก็จะแจกของไอบูมเย้ ก็โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อ้อลืมบอกไปค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ลืมกด subscribe ให้นานาที่ตรงนี้เลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย